สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tawan Sakura กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม mini world block art นั่นเองวู้ฮู้ซึ่งในครั้งนี้นะครับ พี่ตะวันคิดว่าบ้านของเราเนี่ย มันก็ดูสวยแล้วใช่ไหม แต่ว่าเรายังไม่ได้ทำไอ้นี่กันเลยไงทำอ่ำฟาร์มข้าวนะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทำฟาร์มข้าวกันทุกคน แต่ขั้นแรกพี่ตะวันจะต้องไปตัดไม้แต่ทุกคนจ๋า ก็คือบอกเลยว่าเล่นคนเดียวมันก็ยากลำบากแบบนี้เลยไม่มีคนคอยตัดไม้ให้ แต่พี่ตะวันคิดว่าคิดไปแล้วแหละว่าเราควรทำตรงไหนดี อ่าทำฟาร์ม ทำฟาร์มปลูกพงปลูกผักก็ อ่าพี่ตะวันก็จะปลูกไปเลยนะเราค่อยเอารั้วล้อมนะแต่ทุกคน อ่า เดี๋ยวค่อยว่ากันละกันนะ ขั้นแรกพี่ตะวันจะต้องหาไอ้นี่ก่อนเลย เอาไม้มาคราฟก่อน นะ ชุบ นี่พี่ตะวันก็จะคำนี้เลยจ้ะเอออันนี้เลยจ้ะปึ๊บเอาละทุกคนถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะทุกคนจ๋ารอสักครู่หนึ่งนะจ๊ะโอเคทุกคนจ๋าตอนนี้ก็เป็นเวลาที่สมควรเราจะต้องนอนในเกมแล้วนะจ๊ะเพราะงั้นพี่ตะวันขอเข้าไปนอนเลย อาจจะมืดแล้วนั่นไง เดี๋ยวพ่อค้าเขามีอะไรมานำเสนอเราไหมอืมไม่มีเงิน ดาบเพชรอันนั้นน่าสนใจมากเลยทุกคนนะหาเตียงก่อน เตียงที่ก็วางตรงนี้นอนก็นอนกลนเหมือนเดิมนะทุกคนเอาล่ะเราจะไปดูกันเลยใครอยากดูพี่ตะวันเล่น Minecraft ให้พิมพ์คำว่า Minecraft ใต้คลิปนี้นะจ๊ะเดี๋ยวพี่ตะวันจะมาเล่นให้ดูนะ โอเคไหมครับจริงไหมครับปอไม่รู้แต่ที่รู้รู้มันเหมือน Minecraft ก็เลย เออเล่นไปเถอะ <laughs> ก็พออัดคลิปได้อยู่นะ Minecraft อะเออเอาละทุกคนขั้นตอนต่อไปเลยนะ ได้เวลาต้องตัดไม้กันอีกแล้วได้เวลาทุบรถทำลายป่า ได้เวลากินชาบูแฮ่กินชาบูทำไมล่ะ เอ๊ะกินชาบูทำไมกินชาบูทำไมกินชาบูทำไมมันกินได้ที่ไหนเรา กินได้อย่างเดียวก็คืออยู่ในป่านะท่านผู้ชมอือหื มันกินไม่ได้อยู่ในป่าจะกินได้ยังไงล่ะชาบูเอาล่ะจ้ะทุกคน อย่านอกเรื่องนะเราจะมาเข้าเรื่องเรากันเลยนะ ตรงนี้มีเหมืองด้วยหรอ เพิ่งรู้นะไปเสียเวลาขุดเหมืองใต้บ้านฉันทำไมฮะ ไม่เป็นไรหรอกเราอยากขุดไงเข้าใจไหม ทรัพยากรเราเยอะเออ อาจจะนี่ไม่ได้อดรวยนะ นี่มันเรื่องจริง ตัดไม้กันต่อเลยจ้า เราจะเอาแต่ตัวต้นไม้มันนะทุกคนเพราะว่าต้นไม้อันนี้เนี่ยมันเยอะได้เยอะอยู่ ครับ โอเคอู้นี่ก็ทุ่งหญ้าโล่งกว้างเลยนี่ ทุกคนอันนี้ทุกคนว่ามันคืออะไรโอ้ยมีวัวอยู่กลางน้ำด้วยเดี๋ยว เราควรไปฆ่ามันนะ เดี๋ยวพี่ตะวันจะไปฆ่าน้องนะเพราะน้องน่าสงสารมากเลยอ่ะไม้ไม้ผลอยู่ตรงนี้อันหนึ่ง ทำไมฉันไม่เห็นเนี่ยเอาละทุกคนได้เวลาไปคราฟกันแล้ว ขั้นแรกขวานเฉาะลงไปแล้วก็ดูสิ ว่าฉันสามารถคราฟอะไรได้ อืม อยากคราฟรั้วคราฟไง เราจะมาดูก่อนนะ ว่าถ้าจะคราฟรั้ววิธีคราฟรั้วเนี่ยเราจะคราฟเป็นยังไงนะ สิ่งก่อสร้างนี่ลองดู นี่ไงทุกคน รั้วเราต้องใช้ไม้อันนี้แผ่นไม้แล้วก็ไม้สติ๊ก ครับแผ่นไม้ออกมาก่อน ครับแผ่นไม้ก่อน เอาล่ะครับแล้วสิบสอง อันนี้ก็ครับสักประมาณนี้ตะแนว โอเคแล้วก็ครับเชือกด้วย ไปเลยสิบหกอันถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะทุกคนพอดีว่ารถขยะมาเก็บที่บ้านของพี่ตะวันนะมาเก็บตอนหกโมงเย็นนะจ๊ะอันนี้พี่ตะวันอัดคลิปไว้ก่อนนะเสร็จแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะไปลงคลิปกันโอ้ my god เสียงบีบน้ำขยะคือแรงมากจ้ะทุกคนเอาล่ะพี่ตะวันจะพยายามพูดให้เสียงดังนะจ๊ะเพื่อให้ทุกคนได้ยินนะจ๊ะอาจจะเกินแปดสิบเดซิเบลขึ้นไปนะจ๊ะทุกคนอืมควรทำยังไงต่อดีอ่ะอ๋อ ทำแบบไหนต่อดีนะเอาสิ่งก่อสร้าง นี่ไง หกอัน โอ้ได้ยี่สิบสี่ very good I so good เดี๋ยวนะสิ่งที่ขาดก็คือแผ่นไม้ใช่ไหมโอเคงั้นเราจะไปคับแผ่นไม้มากันเลยจ้ะทุกคน พี่ตะวันน่ะจะปลูกฟาร์มให้เยอะๆเลยนะทุกคน เพื่อความดีความชอบของเรา นะเราจะต่างคนไปเอาข้าวไปเอาผักไปเอาพืชผลทางการเกษตรนะจ๊ะมาทำให้เรียบร้อยเลยบอกเลยว่าพี่ตะวันจะต้องรวยโด่งดังไปทั่วโลก และถึงเวลานั้นจะไม่มีใครที่จะสามารถหยุดยั้งวิถีชีวิตของข้าได้เพราะข้าคือ เพราะข้าคือเทพเจ้าแห่งการหลบฝนไม่ฝนตกอีกแล้วเลยเนี่ยตกทุกภาคเลยตกทุกฉาก ไม่เข้าใจถ่ายทีไรแล้วชอบตก สั่นสิบ้าตาย อืม เอาล่ะทุกคน อืมแถวนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะมีตัวผีน้อยหรือเปล่านะ แต่ขั้นแรกก็ต้องมาคราฟกันก่อนแหละนะ ที่ตะวันจะกดไปที่สิ่งก่อสร้างนะจ๊ะ โอ้ได้เยอะอยู่เนาะ ครับ อุ้ยได้เยอะอ่ะชอบ ได้เยอะมากเลย โอเคได้รั้วไม้มาแปดอันจัดคน อย่างนี้มันก็ถือว่าแฟร์ๆเนาะ ใช่ไหมใช่เอาล่ะพี่ตะวันได้รั้วไม้มาแล้วบวกกับยี่สิบสี่เป็นสามสิบสอง สามสิบสองนี่เลยได้มาแล้ว ไม่เข้าใจตกทุกฉากเลยอีฝนเนี่ย เออแล้วน้องมันเตอร์ก็ต้องเกิดอ่ะ ฮะฮะ เฮ้ยไอ้เจ้าฝนบ้าเราเกลียดนายอ่ะ ตกลงมาทำไมเนาะ นี่เนี่ยหยุดฝนให้หน่อยนะพลุ ฝนให้หน่อยไป ปิ้วปึ้ง ฝนได้หยุดตกฟ้าได้โปร่งใสใครที่ทำอะไรกรุณาป้องกันด้วยค่ะ ว้าวทุกคนมาดีงามมากเอาล่ะทุกคนได้เวลาทำ พืชไร่เรากันต่อละ พี่ตะวันคิดว่าจะต่อทางว่าเป็นแนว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 อะไรแบบเนี้ย เออจะเป็นทางเชื่อมอ่ะสวยอยู่นะ ดูดิเนี่ย ไม่ใช่ย่อยนะทุกคนคือมันสวยเลยอ่ะเข้าใจปะ ความที่แบบไม่เคยทำไง เกี่ยวปะวะ ไม่เกี่ยวหรอกเนาะเออไม่เกี่ยวหรอก พี่ตะวันจะทำสองฝั่งไปเลยนะ วางอันนี้ วางเปิงปึ้งปึ้ง เป็นนาแบบนี้ไปก่อนนะทุกคนเป็นนาชั่วคราวนะ ชั่วคราวอันนี้ชั่วคราวจริงๆนะอันนี้พี่ตะวันพูดจริงนะไม่ได้พูดเล่น เงี้ยวเงี้ยว เงี้ยวเงี้ยว อะไรนี้ ฉันไม่เข้าใจทำไมฉันต้องชอบวางผิดด้วย คุณรู้อันนี้ก็อันหนึ่งละอึ๊บ คือมันไม่เหมือนด่านสร้างสรรค์ไงทุกคน ถ้าด่านสร้างสรรค์พี่ตะวันก็จะ วางเลยก็ได้สร้างสดเลยก็ได้นะ อืม บอกเลยว่าบ้านพี่ตะวันเวลาพี่ตะวันสร้างบ้านสดนะ บอกเลยว่าไม่น่าดูเลย ทุเรศมากอะเออ ที่สวย เบล็อกดินนะบล็อกดินเออแหละทำให้มันมีประโยชน์หน่อยนะบล็อกดินลูก ปะแปะ แปะแปะแปะ แล้วก็แปะ โอ้ my god มันไม่พอโอ้แม่เจ้าพระเจ้าจอร์จมันยอดมาก มันไม่พอได้ยังไงเนี่ย ต้องออกไปดูอีกแล้วใช่ไหมนะฮะไป เวลาถัดถัดถัด ถัดมายังไงเนี่ยได้เวลาตัดไม้ทำลายป่าแล้ว เอาล่ะทุกคน อย่าลืมนะว่าพี่ตะวันต้องใช้ในการเวลาในการอัดคลิปด้วยนะแต่มันย่อมช้าหน่อยนะเดี๋ยววันนี้นะจ๊ะทุกคนเราจะมีคลิปกันด้วยนะ คลิปก็คือคลิปนี้แหละพูดให้งงทำไม พูดให้งงทำไมก่อนเออ มีคนขอมาก็จัดให้นะจ๊ะบอกว่าอยากดูต่อก็ดูได้นะจ๊ะพี่ตะวันไม่ว่า มาเราจะเริ่มสร้างกันแล้ว ตั้งแต่แอปไอเนี่ยแอป ไลน์ Camera เขาไม่มีไอ้นี่ให้เลยอะพื้นหลังอะ ใช่พื้นหลังรูปภาพอะอยากได้พื้นหลังรูปภาพมากเลยทุกคนคือถ้าพี่ตะวันไม่ได้พื้นหลังรูปภาพมานะพี่ต้องตัดแน่ๆเลยอ่ะจะจัดการทำคลิป mini world ใจปะอ๋อเป็นซีซั่นซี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 วะซีรีส์ซีซั่นแรกซีซั่นหนึ่งอ่ะอู อย่างนั้นนะเอาแบบสวยๆเลย แต่มันทำไม่ได้ไงทุกคนนะ <laughs> เศร้ากลับมาเรื่องของเรากันต่อเนี่ยบอกแล้วอย่าชวนคุย เหมือนใคร เหมือนช่องพี่แท็กเนาะใช่อันนี้ทะเลาะกันแบบเขามายอมรับเลย โอเคมาได้เวลาตัด หญ้าตัดไม้ทำลายป่ากันอีกแล้ว โอเคอีกแล้ว รู้สึกเบื่อเบื่อกัน โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร อะไรเนี่ยโอ้ร้องอะไรก็ไม่รู้เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวขั้นตอนนี้นะจ๊ะพี่ตะวันจะทำการทำฟาร์มแล้วนะจ๊ะทุกคน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่านะ โอเคโอเค ละเดี๋ยวพี่ตะวันก็จะทำการอ่ะ อันนี้จะไม่เร่งความเร็วนะคลิปนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องเร่งหรือเปล่า ที่รู้ก็คือ เอ้า เข้าประตูมาทำไมอะ <laughs> ฉันเข้าประตูมาทำไม ฉันเข้าประตูมาทำไม ได้ลงมาแปดอัน อย่างเศร้าทุกคน แต่อาจจะพออยู่นะ ไป นี่ไงได้มาตั้งเก้าอันวู้ อย่างเศร้าอ่ะเออ ฮึบ โอเคฟาร์มเรากำลังจะเสร็จสมบูรณ์ ระวังนี้กัน monster เหล่า monster ด้วย อ้า ไม่ควรวางอันนี้ ตัวแนว <laughs> มันเป็นอะไร เป็นอะไร ดื้อเอาล่ะทุกคนนี่ก็คือเรือเรือบ้านพี่ตะวันเองนะเจอพี่ตะวันก็ทำฟาร์มไปนะ ไม่ใช่ชั่วคราวแล้วนะเนี่ยเอาไปเลยดีกว่าทำเป็นฟาร์มไปเลยดีกว่าเนาะ อันนี้ก็จะปลูกแครอทปลูกมันฝรั่งไปเรื่อยไปเปื่อยนะแต่ขอร้องทุบเจอแครอทเถอะ นะเราก็จะปลูกแค่แครอทมันฝรั่งเราจะไม่ปลูกแตงโมหรือฟักทองเพราะว่าแตงโมหรือฟักทองเนี่ยนะมันก็จะแบบอะไรก็ไม่รู้อืม ก็จะยากไงทุกคน แล้วพวกเราก็จะ ไปล่าบอสงูกันพี่ตะวันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแถวนี้มีป่าดงดิบหรือเปล่าอยากไปล่าบอสงูเพื่อได้ไม้คทา ใช่ปะทุกคนเห็นนกตัวใหม่ใน Mini World หรือยัง พี่ตะวันอยากได้แต่คุณแม่ไม่ให้เติมเพราะฉะนั้นพี่ตะวันก็จะไม่เติมเพราะว่ามันเปลืองเงินจ้ะทุกคนเรายังหาเงินไม่ได้เพราะฉะนั้นพี่ตะวันก็ยังหาเงินไม่ได้ไงขอความกรุณาจาก YouTube แต่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ายอดวิวพี่ตะวันมันลดไปแล้วหรือว่าพี่ตะวันไม่ค่อยลงคลิป ก็ลงนะช่วงนี้ก็ลงอย่างสม่ำเสมอไปแล้วจ้าสองคลิปเที่ยวบ้านคนดูนะถ้าทุกคนยังไม่ส่งไอดีมาอีกพี่ตะวันก็คงยังทำบ้านคนดูเที่ยวบ้านคนดูให้ไม่ได้นะเพราะว่า มันไม่มีไอเดียแล้วนะทุกคนช่วยส่งมาหน่อยนะ ส่งมาหน่อยขอร้องส่งมาเถอะนะระหว่างนี้พี่ตะก็พี่ตะวันก็จะทำคลิปอ่า mini World ไปพังๆก่อนนะ mini World สลับ Roblox อะไรประมาณนี้นะทุกคนจะได้ไม่เบื่อกันเนาะ อืมเอาล่ะได้เวลาทำการแล้วทุกคน โอเคอย่างนี้เราก็ ถ้าฝั่งนี้เสร็จแล้วเราก็เอาคุณหนูเขามาวางเลย มีแล้วหนึ่งอัน ฟาร์มพี่ตะวันอาจจะขยายงอกงามกว่านี้ก็ได้ทุกคน ใครจะรู้ถูกปะใช่ เนี่ยขนาดมาครับพี่ตะวันเดี๋ยวพี่ตะวันจะพาไปดูฟาร์มเก่าเอาไหม เออเดี๋ยวจะพาไปดูฟาร์มเก่าก่อนเลยเดี๋ยวค่อยไปดูฟาร์มใหม่กันนะ เมื่อก่อนที่พี่ตะวันเคยทำเอาไว้มันก็สวยอยู่ มันก็จะเจอเกี่ยวกับนู่นกับนี่กับนั่นเยอะแยะมากมายถ้าทุกคนอยากให้พี่ตะวันทำเกี่ยวกับ Roblox Minecraft Mini World หรือ Sakura ก็คอมเมนต์ บอกใต้คลิปนี้ได้เลยนะจ๊ะอ่ะพี่ปอเขาเดี๋ยวพี่ปอเขาไปนี่แล้วเหรอ อี พี ที่ร้อยหนึ่งแล้วเหรอ Sakura โอ้ my god ทำไมของฉันทำไมมันไม่ส่ง ไม่มีใครส่งมาเลยอะตัวขึ้นมันน่าเศร้า ขอความกรุณาอยากไปให้ร้อยสองแซงพี่ปอไปเลยจ้าแต่ก็ไม่เอาอะไม่อยากเกินนะช่องสุกสิบสามเนาะของแม่ปอเขาเนาะใช่ไหม ใช่ ของแม่ปอเขาลูกนะ เพราะฉะนั้น แม่ พี่ตะวันก็จะไม่แซงหน้าเขานะพี่ตะวันก็จะทำคลิปของพี่ตะวันอยู่อย่างนี้แหละพี่ตะวันจะไม่เถียงใครจะไม่ยุ่งกับใครจะไม่ทำอะไรนอก คือไม่ขันไม้ขันมือ พูดเล่นจ้ะทุกคน อะไรวันนี้รู้สึกติงตองเกินไป ว่าไหมพูดจาไม่มีสาระเออ เอาละจ้ะทุกคน mini world ที่ทุกคนคุ้นเคยนะจ๊ะพี่ตะวันก็ชอบพูดมากแบบนี้แหละนะเวลาเล่นอะไรสักอย่างหนึ่งนะพี่ตะวันเราเป็นคนพูดมากเพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องพูดมากค่ะประมาณ เอาล่ะขั้นแรกเราอันนี้ก็จะปลูกฝ้ายไว้พังๆก่อน เพื่อไม่ให้ที่ดินมันโล่งเตียนเกินไป อ่าได้เวลาปลูกฝ้ายแล้ว นี่ค่ะได้เวลาปลูกฝ้ายแล้วค่ะ เอาล่ะฝ้ายแบบนี้อย่าเพิ่งปลูกอะไรนี่ อะไรนี่ เออครับก่อนนะเอามาครับเป็นอันนี้กระแนว แบบนี้จ้าเป็นเมล็ดพันธุ์ฝ้ายนะจ๊ะไม่รู้ monster เดี๋ยวนี้นะมันเก่งมากเลยนะถูกบล็อกได้ด้วยทุกคนเก่งเก่ง พี่ตะวันไม่เข้าใจ โอเคทุกคนปลูกฝ้ายเรียบร้อยทุกคนวันนี้ก็แบบ ก่อนที่เราจะจบแบบ happy ending กันนะแต่วันนี้ก็คือแทบจะไม่ได้ต่อคลิปอะไรเลยเนาะต้องขออภัยด้วยจริงๆนะจะต่ออย่างเดียวก็คือ อ้าวอะไรก็ไม่รู้นะจ๊ะ เอาทุกคนเดี๋ยวพี่ตะวันจำเป็นที่จะต้องนอนนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะไปเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ ก่อนที่เราจะ happy ending กันนะจ๊ะก่อน โอเคทุกคนวันนี้เราก็คงจะต้อง happy ending กันแล้วนะจ๊ะเพราะมันตอนเช้าแล้วเนาะทุกคนก็คงแบบอยากดูนานๆใช่ไหม เอาล่ะ เอาเป็นว่าวันนี้พี่ตะวันจะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะจ๊ะพี่ตะวันจะพาไปขุดเหมืองนะ เที่ยวหน้า Mini World เราจะพาไปขุดเหมืองกัน และจะเป็น skin ใหม่ๆอะไรให้ทุกคนได้รอชม ก็รอติดตามด้วยนะจ๊ะ โอเคงั้นสำหรับวันนี้แหม่ เอ้ยงั้นสำหรับวันนี้ฉัน Tawan Sakura ต้องขอตัวลาไปก่อนก่อนลาจากกันวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่เราลงคลิปใหม่จะเราแจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของทุกท่านนะครับงั้นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye เอ๊ะ bye bye นะทุกคน bye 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 จ้า bye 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 จ้า bye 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 จ้า เจอกันใหม่นะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวพี่ตะวันจะลงคลิป mini world ตอนมีฟาร์มอืมพี่ตะวันทำฟาร์มเลยประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะเจอกันใน อี พี หน้า นี่คือ อี พี ที่สองนะ เจอกันจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบายนะจ๊ะทุกคน